ถ่ายก่อนก็ได้
นี่ไงเด็ก
เช็ด
ถ่ายกันก่อนนะคะ ถ่ายกันเลยค่ะถ่ายกันเลย คนแรกเข้าไปก่อนเลยค่ะ ทีละคนนะคะทีละคนนะคะ
รถต้องเลี้ยวตรงนี้ด้วย
เป็นคิวนะคะเป็นคิวนะคะอย่าแยกกันนะคะ
ได้ถ่ายด้วยปะ
พี่หมายทำไมแฟนคลับมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะ ดีละดีละ
ตามความดัง
เราอัดวิดีโออยู่
ตามชื่อเสียง
เรามาตามติด
ไม่หรอกความจริงเขามาเที่ยวเยอะวันนี้เขาแฟนคลับก็ไม่เยอะหรอก
เรามาหาคุณสมพลเอ้ยใช่สมพล นี่อัดวิดีโอเลยโอเคค่ะ เนี่ยเหลือ19 นาทีเนี่ย จะพอหรือเปล่าว่า
รักกันสภาพเราที่แบบ <laughs> สมที่สุด ไม่ตอนมานี่หู เดียว
มารอกันเต็มเลยคิดดูดิ บ๊ายบายกล้องหน่อย
หน้าเรามองแมมมาก
มายัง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 มาแล้วครับสมพลมาแล้วครับ คุณชายครับ ยอด
ขมอนมาหาเรา
ถ่ายรูปอะไรก่อน
ถ่ายไปแล้ว เอาสาว
ไม่เบียดก่อน ให้เบียดคนนั้นได้
ระวังรถนะพี่ โอ้เป็นห่วง
ได้อ่ะ
ได้แล้ว
ให้คน
ขอบ
คุณนะครับ
รถผี ระวังรถบ้านรถ
ขอบคุณนะครับ
แต่ถ่าย
เนี่ยกล้อง
สวัสดีครับครับผม
ทำแก้วมาฝากค่ะเอาไว้กินกาแฟนะ
เซรามิกเหรอ เผาเองเลยป่ะ
มาดิ
เอากล้องมานะ
ถ่ายให้หน่อย
เออได้ค่ะ
เดี๋ยว
แฟนคลับเยอะๆคนเนี้ย ตัวนิดนึงแฟนคลับเยอะๆ บายบายกล้องหน่อยเร็ว ทีละอย่างก็ได้กล้องนี้นะพี่กล้องนี้นะ กล้องนี้เด้อ
เดี๋ยว
จ้าจ้า
มองกล้องครับ 1 2 3ครับ
มา โทษนะครับกล้องนี้นะโอ้เยอะเลยดีกว่า
นี่นะ
เอาหนึ่งสอง ไม่มองกล้องละคนนั้นอะหนึ่งสอง เอาอีกเริ่มนะหนึ่งสองสาม เฉียบขาดสมาร์ทโฟน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
รอกันถึงเที่ยงคืนเลย
ครับ ติดตามเข้ามากขอบคุณมากครับ เห็นครั้งแรกเนี่ย ตาม
เห็นไหมคะ ขอบคุณมาก พี่แหลม จุ๊บกล้องทีไปละ
ทำไมอ่ะ